นี่เราอยู่ในพืชสวนโลกนะครับ แต่ไม่รู้จะเก็บตังค์ทำส้นตีนอะไร ภาษีก็จ่าย ก็มีเนินวัดธรรมกายอยู่นิดนึง ข้างในนี้ก็เป็นฐานจานบินเป็นจานบิน มีคนกำลังโดนหลอกเข้าไปดูต้นไม้ ส่วนมากเขาก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ แต่กูไม่รู้จะมาถ่ายทำไม เพราะกูมาขี่จักรยาน ก็สวยดี แต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เพราะร้อนชิบหายเลย ไม่รู้จะทำมาทำไมร้อนๆ ประเทศไทยเป็นเมืองหนาว กล้วยมาก